ครับสวัสดีครับแม่ครูหอมหวนครับกำลังจุดธูป ครับคารวะองค์ญาเนาะครับองค์ญาพญานาคเก้าเศียร ครับมื้อนี้เป็นมื้อครับเปิด เนตรครับเปิดเนตรรับโชครับมันรับโชครับมันเนาะครับเนาะครับกับองค์ญาครับที่แม่ครูครับพาลูกศิษย์ สร้างเสร็จแล้วครับก็เหลือแต่ปูกระเบื้อง ครับช่วงนี้จะมีครับนางรำเนาะครับสองพระนางครับรำถวายครับมีนาคน้อย กับอีก FC ครับเพิ่นเดินทางมาจากขุนคลัง อำเภอภูเวียงเนาะครับได้รำถวายครับอันนี้เป็นปู่ตา หรือว่าองค์เจ้าย่าเนาะครับเรียก ให้รำก่อนหมู่ครับรำถวายครับแม่ครูก็ไปจุดธูปคารวะแล้วโปรยดอกไม้เนาะครับโปรยดอกไม้ครับดอกดาวเรืองเนาะครับครับวานดอกดาวเรือง ครับผม ครับเพื่อเป็นพิธี สิริมงคลครับได้โชคได้มานได้โชคได้ลาภนำกัน ครับโปรยใส่นางรำเนาะครับแล้วก็ครับ แล้วก็เอาจานที่ นางรำเนาะครับแต่ง
ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดาลเจ้านางถูกกล่าวขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี ลูกโฉมอันงดงามผู้เปี่ยมรำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพรมาลัยก่อนพร้อมดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลังยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ผูกจองคนทั้งพ้องต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะกราบวันทาปู่ย่าคำเมืองกราบวันทาปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาลช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็นให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาขอสร้างความดี ได้เห็นเพื่อเป็นสักขีลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี ขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี ตำนานองค์นาคีราชินีวังบาดา นเจ้านางผู้กล่าวขานเป็นตำนานหลายพันปีเป็นตำนานหลายพันปี ลูกโฉมอันงดงามผู้เปี่ยมลำด้วยบารมี สร้างเมืองสร้างความดีจนบัดนี้เป็นตำนานจนบัดนี้เป็นตำนานลูกหลานได้มากราบไหว้ขอลำถวายถวยไทยเทวี สะสมบารมีลูกมาวันนี้อยากมาขอพรลูกมาวันนี้อยากมาขอพรมาลัยก่อนพร้อมดวงดอกไม้มาตั้งไว้เพื่อบูชา อดีตหลัง ยังค้างคาลูกขอบูชาปู่ย่าให้พรลูกขอบูชาปู่ย่าให้พร กรรมใด ที่ผูกจองคนทั้งพ้องต้องขอขมา เมื่อนี้มาแล้วนะกราบวันทาปู่ย่าคำเมืองกราบวันทาปู่ย่าคำเมืองลูกขอลำถวายองค์เทพไทยทางวังบาดาล ช่วยทีมีปาฏิหาริย์ให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็นให้ลูกหลานอยู่ซุ่มกินเย็น ตำนานเล่ากล่าวมาลูกศรัทธาขอสร้างความดี ได้เห็นเพื่อเป็นสักขี ลูกหลานมีบุญได้มาเจอลูกหลานมีบุญได้มาเจอขอถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวี ด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี ข ถวายพวงมาลาขอบูชาองค์ยาเทวีด้วยบุญและบารมีได้ทำบายสีสักการะบูชาได้ทำบายสีสักการะบูชา องค์เจ้านางลูกขอวอนไหวทำสิ่งใดขอให้รุ่งเรือง ทรงเป็นองค์นางสร้างเมืองให้ลือเลืองด้วยบารมีให้ลือเลืองด้วยบารมี
เพราะว่าปู่เพิ่นเลือกให้สองท่านนี้ครับรำถวายก่อนครับผม ครับ ต่อไปก็จะเป็นทีมงานของแม่ครูแหละครับรอนะครับเนาะครับเป็นผลงานเพลงของแม่ครูละเดี๋ยว ครับเมื่อกี้นี่ปิดเสียงเนาะครับกราบขอโทษขออภัย ครับอันนี้เป็นน้องกันยาวครับแมวเก่าชีวิตตายแล้วไอ้ป่วยแล้วป่วยอีกเนาะครับเนาะครับสีเขาหาหลายเทื่อแล้วครับก็หายครับด้วยปาฏิหาริย์ครับผม ด้วยบารมีปู่ตาปู่ชีพขาว ครับอันนี้เป็น บ่น่าเชื่อก็น่าเชื่อครับ อันนี้น้องก็มาจากต่างประเทศเนาะครับบินตรงมาโดยงานนี้โดยเฉพาะครับ ชมบางอ่อนเนาะครับเนาะ ครับด้วยความศรัทธาไกลปานใดก็มาครับมาจากประเทศนอร์เวย์เนาะครับ แต่ว่าจัดงานใหญ่ๆครับน้องก็สิได้มาตลอด ครับ ก็ขอให้บารมีองค์ปู่ครับทุกพระองค์ครับดลบันดาลให้น้องครับอันใดบ่ดีก็ให้เบิดไปเนาะครับ ให้ที่น่าดีๆเข้ามาในชีวิต ครับถวายครับพวงมาลัยครับ ก่อน19พวงแล้วก็ ขัน19ให้ปู่นะครับแม่ครูก็เป็นตัวแทนของปู่ตาปู่ชีพขาว ปิดเสียงโทรศัพท์ไปด้วยครับ ครับเดี๋ยวต่อไปครับ ครับต่อไปจะเป็นนางกตาเนาะครับนางกตาถวายพวงมาลัยก่อนครับ ให้องค์ปู่ตาองค์ชีวขาวให้แม่ครูหอมหวนเฮาครับด้วยบารมีครับด้วยความศรัทธาครับผม อย่าพาหมู่ให้เด้ใหญ่แล้ว ครับ ขอให้หมดทุกข์หมดโศกเด้อนางกาตาก็ได้ครับอันนี้เป็นแตงโมนะครับ ครับด้วยความศรัทธาบารมีองค์ปู่ชีพขาวพ่อปู่ตาและก็แม่ครูหอมหวนเฮาครับถวายพวงมาลัยก่อน19พวงพร้อมกับ ขัน19นะครับเนาะ ครับผมสาธุสาธุให้หายหกทุกข์หายโศกเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับเด้ออันนี้เป็นนางก๋วยเตี๋ยวนะครับเดินทางมาแต่เมื่อวานนี้ครับมาถวายครับพวงมาลัยก่อน19พวง แล้วก็ ครับขัน19ครับ แม่ครูเป็นตัวแทนรับแทนองค์เจ้าย่าองค์ปู่ตาองค์ปู่ชีพขาวนะครับเนาะครับสาธุสาธุ ครับด้วยความศรัทธา ครับ ครับมาต่อไปก็เป็น ครับ คุณแม่นะครับ ครับถวายครับ แม่รัญญานะครับขัน19กับพวงมาลัย ก่อน19พวงครับด้วยความศรัทธาครับ ยังคือเฮียลงพวงหนึ่งบาทนี่บ่10อีกซะบ่ ครับสาธุสาธุนะครับ อ้าวอันนั้นก็เฮียลงพวงหนึ่งก็ได้ ครับ เบิ่งดีๆนะครับเด้อถวายปู่เฮาเบิ่งดีๆครับค่อยยกขึ้นครับอย่ามันเฮียครับอันนี้เป็นคุณแม่นิพพรครับนางรำเนาะครับด้วยความศรัทธาครับมาจากทางหนองคายนะครับโพนพิสัยครับเพราะว่ามีงานรำตอนใดครับก็มาซอยงานแม่ครูตลอด ครับ ครับมาถวายครับพวงมาลัยก่อนแล้วก็ ครับ ขัน19นะครับให้องค์ย่าพญานาคเก้าเศียรนะครับแม่ครูก็เป็นตัวรับตัวแทนครับรับแทนองค์ย่าองค์ปู่นะครับเนาะ ครับอันนี้เป็นแม่ปัทมาครับถวายพวงมาลัยก่อน ครับพร้อมกับขัน19ครับให้องค์ย่านะครับพร้อมกับองค์ปู่องค์ปู่ทุกพระองค์ครับ ครับอันนี้เป็นครับนักไอ เกียรถั่วงอกนะครับ เกียรกรอบครับ ครับถวายพวงมาลัยครับพร้อมกับขัน19นะครับให้ องค์ปู่องค์ย่านะครับสาธุสาธุ ครับอันนี้เป็นทีมงานครับหมู่บ้านลมเย็น3นะครับทีมงานของแม่อุ้ยเนาะครับนางรำครับถวายพวงมาลัยก่อนเนาะครับพร้อมกับขัน19ให้องค์ย่าองค์เจ้าย่าเนาะครับครับแม่ครูเราก็เป็นผู้ตัวแทนขององค์เจ้าย่าครับมารับให้เนาะครับ ครับอันนี้เป็นเจเปิ้ลเนาะครับ ครับถวายพวงมาลัยก่อนพร้อมกับ ขัน19ครับสาธุสาธุนะครับด้วยใจใส่ศรัทธาครับก็ขอให้วิตทุกข์วิตโศก ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อครับอันนี้ ครับอันนี้แพ็คคู่บัดนี้ ครับคุณวราเนาะครับเดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ กลับมาเมื่อวานเนี่ยกับหมอลำต่อยซอยจุครับถวายครับขัน19ครับ พร้อมกับพวงมาลัยก่อนครับ ครับอย่าให้ ครับ ครับเป็นต่อไปมาลำต่อยครับโอ้ พูดนะ ครับ สาธุนะครับ ครับเป็นนักร้องครับประจำวงของแม่ครูนะครับหมอลำต่อยซอยจุครับมาถวายพวงมาลัยพร้อมกับขัน19ครับให้องค์เจ้าย่าพร้อมกับแม่ครูนะครับเนาะ อันนี้เป็นคุณแม่เตียงทองครับครับเจ้าของแผงลอตเตอรี่เนาะครับ งวดสิมาเสียวมาส่งปู50 ล้านว่าซั่นว่า ครับ ถวายพวงมาลัยก่อนครับพร้อมกับ ขัน19ครับสาธุสาธุอวยพรให้แม่เตียงเอามาส่งเด้อปู่เอ้ย ครับอันนี้เป็น FC นะครับเดินทางมาฮอดดีใจหลายว่าซั่นว่าเทิงไห้เทิงฮ้องครับนำหาปู่จนพ้อว่าซั่นอาสาธุผู้ด้วยความศรัทธา ครับผม ด้วยความศรัทธา ครับจะทายเอาเด้อครับเด้ออย่าทายเอาครับอาจารย์ครับในบดีเฮาก็จะทายครับ ครับปู่ถึงขายมาเห็นยิ้มก็ให้ใส่ว่าซั่นดีใจหลายครับมากับ สามีเพิ่นครับ ครับ พอสมควรแล้วกันนะครับเพราะว่ามันนั่นนะครับเนาะเพราะว่า FC เพิ่นก็สิถวายครับ ขัน19แล้วก็ดอกไอ้ พวงมาลัยให้แม่ไอ้ ครับอันนี้เป็นนางรำนะครับ FC จากทางภูเวียงนะครับ สาธุสาธุ กันยาว ไม่ของแม่ครูใส่แล้วเพราะว่าเตรียมมาไว้นะ <coughs> ว่างอยู่ทางนั้นแหละเห็นว่าง เตรียมไว้ ที่ทางหลังหมดแล้วมั้งว่างเตรียมไว้เลย ถือไว้น่ะถือไว้แม่ครู ครับอันนี้เป็นหมอลำจอยร้อยเอ็ดนะครับอ้ายทรายเฮาครับก็ด้วยความศรัทธาไกลปานใดก็ว่ามาครับแต่ว่า ครับ
แม่นครับแม่น
มาซอยงานแต่เมื่อวานนี่ครับมีงานใดก็ได้เดินทางมาครับสาธุสาธุ
บางบัว ขายอยู่บางบัว แม่น บ่ตลาดเอกชัยครับขายอยู่ตลาดเอกชัย มันมีสามตลาดครับอยู่ที่ชัยเอกชัย
ครับก็ขอให้ทิดจอยนะครับได้พรจากองค์ย่าว่าองค์แม่ครูองค์ปู่ตาปู่ชีพขาวเฮาแล้วครับขอให้วิตทุกข์วิตโศกได้จอยเด้อทิดจอยครับให้โชคๆมันๆ ครับต่อไปก็จะเป็นคุณพ่อกบนะครับคุณพ่อกบครับถวายครับขัน19พร้อมกับพวงมาลัยก่อน19พวงครับให้องค์ย่าองค์แม่ครูเฮาแล้วก็องค์ปู่ทุกพระองค์ ครับสาธุสาธุเด้อคุณพ่อเอ้ยอยู่นำลูกนำหลานไปโดนๆให้โชคให้มาน ครับอันนี้เป็นนางรำนะครับหรือว่า FC นะครับเพิ่นเป็นคนศรัทธาองค์แม่ครูองค์ปู่ตาปู่ชีพขาวและก็องค์เจ้าย่านะครับเพิ่นมาถวาย พวงมาลัยก่อน19พวงแล้วก็ ขัน19ครับให้ แม่องค์ย่านะครับ ครับเป็นลำชุดแรกนะครับกับนาคน้อยครับสองท่านสองพระนางจะได้รับครับ คล้องไอ้นั้นคล้องน้ำตกก็ได้ครับเอาน้ำตกครับเอาไปให้ครับไปคล้องน้ำตกมันยังจุดธูปเก้ารอบเป็นพ่อ หอยน้ำตกให้ปูก็ได้ ครับสาธุสาธุนะครับเนาะ FC ที่เดินทางมามื้อนี้บ่ได้เอ่ยชื่อเอ่ยนามครับก็ ผมยังอธิษฐานในใจนะครับอธิษฐานในใจ ครับผม ครับผู้ใดเห็นก็ภาพนี้ก็อยากให้เนาะครับด้วยความศรัทธาครับผมอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะครับผม ครับบรรยากาศช่วงเช้าๆเนาะครับ ต่อไปหลังจากนี้แล้วครับก็สิทีมนางรำนะครับรำถวายองค์ย่านะครับ องค์เจ้าย่าครับ
เจ้าที่เจ้าทานเจ้าบ้านเจ้าซอง พร้อมกับองค์เจ้าย่า